ฉลอง ที่แท้หัวหน้าศูนย์หลบภัยก็ไม่ใช่ เอ็น พี ซี นี่เอง แต่เป็นคนจริงๆสินะ มิน่าล่ะถึงกวนบาทาไม่เบาเลยนะ นี่คือการเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมให้กับผู้เล่นนะ ยังไงฉันเองก็เป็นถึงเจ้าของบริษัท ฉันก็จะมีพนักงานค่อนข้างที่จะน้อย แน่นอนว่าในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเกมแล้ว ฉันคนนี้ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะ เออเออโชคดีจริงๆเลยนะที่เรายังมีไหวพริบพอคิดวิธีแก้ตัวที่ดูดีออกมาได้นะ ไม่คิดเลยนะว่าอัจฉริยะการทำเกมอย่างนายจะดูเป็นคนธรรมดานะ คนเราตัดสินกันที่ภายนอกไม่ได้จริงๆนะ ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกันแล้วว่าสตรีมเมอร์สาวชื่อดังที่โด่งดังจะใช้ชีวิตที่ เละเทะแบบนี้ ฉันเองก็อยู่คนเดียวนี่นะ อีกอย่างฉันน่ะไม่ใช่เน็ตไอดอลสักหน่อยที่ใช้หน้าตาหากินนะ แฟนๆ คนที่ติดตามของฉันชอบเทคนิคในการเล่นเกมของฉันต่างหาก ไม่ใช่รูปแบบและหน้าตาของฉันสักหน่อย แต่ว่าหน้าตาของเธอก็ออกจะดูดีและร่างกายก็ดีอีกต่างหาก เป็นสตรีมเมอร์แบบนี้ไม่เสียเปล่างั้นเหรอ เฮ้ ถึงนายจะพูดแบบนั้น แต่ฉันเองก็ไม่ได้ใจดีหรอกนะ มันคือจุดเด่นของเธอเลยละ ไม่จำเป็นต้องเขินอายไปหรอก อะฮิฮิฮิ ถ้าเราใช้ยายนี่ได้แล้วก็เราจะสร้างชื่อเสียงให้กับเกมของฉันได้ไม่น้อยเลยละ เอาเถอะ เข้าเรื่องกันก่อนดีกว่า ความจริงแล้วน่ะ ฉันต้องมาทำแบบสอบถามของผู้เล่นนะ ในมุมมองของผู้เล่นในเกมโลกาวินาศแห่งความมืด เธอคิดว่าต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกหรือเปล่า เอออย่างแรกเลยนะ เนื้อหาของเกมในปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะน้อยเกินไป ถ้าเปิดระบบดันเจียนแล้วก็น่าจะคงสนุกขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็แทนที่นายจะมานั่งทำแบบสอบถาม ทำไมนายถึงไม่ลองเล่นเกมในฐานะที่เป็นผู้เล่นเองล่ะ เออ จริงด้วยแฮะ คำพูดของเธอนี่ช่วยฉันได้เยอะเลยละ ฉันรู้เลยล่ะว่าควรจะทำอะไรต่อไป เอ๋ เออ งั้นฉันขอตัวกลับไปก่อนละกัน ฉันต้องไปพัฒนาเกมต่อ ขอบใจเธอมากเลยละ เหล่าเจียจือ อย่างน้อยก็ถามชื่อฉันก่อนได้หรือเปล่าแล้วค่อยไปนะ เหล่าเจจื้อไม่ใช่ชื่อของฉันสักหน่อย แจ้งเตือนคุณต้องการใช้งานระบบ dungeon หรือไม่ monster และระดับ dungeon จะถูกสร้างขึ้นหลังจากปราบ monster แล้ว คุณจะได้รับรางวัลมากมาย dungeon จะแบ่งออกเป็นสิบระดับ ระดับสูงขึ้นไปจะมีความยากที่มากขึ้น และผลตอบแทนเองก็จะสูงขึ้นเช่นกัน ใช้ ห้าร้อย คะแนนสะสมเพื่อสร้าง dungeon ระบบกำลังดำเนินการสร้าง dungeon การแจ้งเตือน การสร้าง dungeon เสร็จสิ้น ป่าซอมบี้ระดับความยากหนึ่ง จำนวนคน หนึ่งถึงสี่ รางวัลไอเทม ตำรา skill และไข่สัตว์เลี้ยงเป็นต้น บอสในด่านสุดท้าย ซอมบี้บิดเบี้ยว เลเวลสอง หวังว่าจะไม่เสียคะแนนสะสมพวกนี้ไปฟรีๆนะ ไม่งั้นคงขาดทุนแย่เลย ทุกคนฉันมีข่าวดีจะมาบอก เกมของเราเปิดระบบ dungeon แล้วล่ะ การเข้า dungeon ใช้เพียงแค่หนึ่งคริสตัลเท่านั้นก็สามารถเข้าไปเล่นได้แล้ว ของรางวัลมากมายกำลังอยู่ในนั้น ทุกคนไปลุยกันเลย เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ในที่สุดก็เข้า dungeon สักที เฮ้ย มีใครสนเข้าปาร์ตี้ของฉันบ้าง ไปล่าบอสกันเถอะ เราเจียจือพูดถูก เราไม่สามารถเห็นข้อเสียของเกมเราได้จากมุมมองของ เอ็น พี ซี เลย เพราะงั้น ฉันจะไม่เล่นเป็น เอ็น พี ซี ต่อไปแล้วละ แจ้งเตือนของระบบใช้ หนึ่งร้อย คะแนน ทักษะที่ได้รับการสลับรูปแบบตัวละคร การสลับรูปแบบตัวละครสามารถสร้างตัวละครใหม่ได้ ทำการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างและหน้าตา โจหยวน ระบบนี่มันดีจริงๆเลยแฮะ ทำให้ฉันสามารถปลอมตัวเป็นผู้เล่นได้เพื่อสะสมประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ มีผู้เล่นคนไหนสนใจเข้าร่วมปาร์ตี้ของฉันบ้าง ยังขาดอีกสามคน พี่สาวเรามาอยู่ทีมด้วยกันหรือเปล่า เอ๊ะ ขอโทษทีนะ ไม่ทราบว่าฉันขอเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยคนหรือเปล่า หล่อจัง ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> ใบหน้าตัวละครของฉันนะ ต้นแบบนะมาจากณเดชน์และมาริโอเลยนะ ไม่หล่อก็ไม่แปลกแล้วละ เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าตาของนายคุ้นๆจัง เออ เราอาจจะเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ บางทีเราเองก็ควรที่จะเข้า dungeon ก่อนดีกว่านะ นี่พวกคุณสองคนกำลังจะสร้างทีมเข้า dungeon สินะ พวกเราสองคนขอเข้าร่วมปาร์ตี้ได้หรือเปล่า อู้หนิงเจี้ย หวังเสี่ยวหมิง เราแล้วเราน่ะค่อยมาแบ่งรางวัลกันที่หลังอย่างเท่าเทียมโอเคหรือเปล่าล่ะ เป็นไงล่ะความเทพของฉันมันซ่อนไว้ไม่ได้จริงๆ แล้วนายต้องการที่จะให้เขาเข้าร่วมทีมหรือเปล่า เออ ฉันน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วละ สร้างทีมเสร็จแล้วละ เป้าหมายของเราคือการผ่านดันเจียนลุยเลย ดีนะที่ใหญ่นี่จำเราไม่ได้นะ ยังไงซะเถอะก็เป็นแค่ดันเจียนระดับต่ำ คงไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรอก เอ้ย ดันเจียนนี้ยากชะมัดเลย หรือว่าเป็นเพราะเรามีไอเทมที่กากเกินไป หรือเป็นเพราะเลเวลเราที่โคตรจะน้อยเกินไปวะ เออให้ตายสิตอนแรกว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ล่ะโคตรยากเลย เฮ้ยฟังให้ดีนะ ทีมแรกที่จะพิชิตดันเจียนของเกมนี้ไปได้คือเหล่าเจียชั้นคนนี้เนี่ยแหละ ติดิงติดิง การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นเสี่ยวหยีด้วยที่ผ่านดันเจียนป่าซอมบี้เป็นคนแรก เฮ้ เชอะก็แค่เกมเฉยๆ ผ่านคนแรกมันสำคัญซะที่ไหนกันล่ะ เกมนี้ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ อย่าไปสนใจเลยดีกว่า เฮ้ย ก็แค่ผ่านดันเจียนเป็นคนแรกชิทุย เมื่อกี้เธอไม่ได้พูดแบบนั้นนี่นะ เปลี่ยนคำพูดไวจริงๆเลยนะ นายรอเดี๋ยวก่อน ฮะ มีอะไรงั้นเหรอ เอานี่ไป เดี๋ยวก็โดนพวกซอมบี้ทำร้ายเอาระหว่างทางหรอก ขอบคุณสำหรับน้ำใจมากเลยนะ ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เลยละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ทำไมนายถึงเอาไอเทมดีขนาดนั้นไปให้คนอื่นอย่างเปล่าประโยชน์ล่ะ ทำไมถึงไม่เก็บไว้เองล่ะ เออ ฉันคิดว่าฉันน่ะจัดไอเทมต่างๆของฉันได้เองนะ อีกอย่างฉันอยากจะใช้ยังไงมันเองก็เป็นเรื่องของฉัน เฮ้ย ไอหมอนี่เก๊กซะจริงเลยนะมึงนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน พวกเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะ ทุกคนเตรียมพร้อมเข้าดันเจียนได้แล้ว การแจ้งเตือนจากระบบกำลังเข้าสู่ดันเจียนป่าซอมบี้ ท่านจะเข้าสู่ดันเจียนในอีกสามวิ แจ้งเตือนจากระบบเข้าสู่ดันเจียน ระยะเวลา หกสิบ นาที เงื่อนไขการผ่านสังหารบอสตัวสุดท้ายในดันเจียน ว้าว บรรยากาศในดันเจียนของเกมนี้ดึงดูดเหมือนกันเลยแฮะ ผู้สร้างเกมนี่ฟังความคิดเห็นของฉันเลยนะเนี่ย นี่เธอรู้จักกับผู้สร้างเกมด้วยงั้นเหรอ โอ้โหโห แน่นอนสิ ฉันน่ะยังสอนอะไรไปตั้งหลายอย่างกับเขาเลยนะ เฮ้ยทุกคนดูนั่นสิ เฮ้ย งูงู ฉันกลัว ระวัง งูพิษพวกนี้มีเลือด เอช พี น้อยมากเลย สามารถฆ่ามันตายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องห่วงมันหรอก เฮ้ย ไปตายซะ ไปตายซะ เจ้างูโง่เข้ามาเลย จัดการหมดเลย เพี้ยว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  น่า น่ากลัว งูพวกนี้ ฉัน ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด โมโหไม่ไหวแล้ว น่ากลัว น่า น่ากลัวจัง เออ เออ เดี๋ยวสิ คนที่น่ากลัวน่าจะคือเธอต่างหากนะ แย่ แย่แล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉ- ฉันถูกงูพิษกัด พวกนายรีบไปกันก่อนเถอะ ไม่ต้องสนใจฉัน เฮ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ งูพิษพวกนี้นะ เป็นชนิดที่ไม่ร้ายแรง แค่ดูดพิษออกมาก็ปลอดภัยแล้วละ เอ้ย ฉันจะช่วยนายเอง แม้ว่าเราจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่เราเองก็เป็นเพื่อนรักกัน เรื่องแค่นี้เดี๋ยวฉันช่วยเอง พี่รู้ ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้เลย ขอขอบคุณมากนะ แต่ว่าทำไมมันรู้สึกแปลกๆจัง เหมือนหนังเกย์เลย คือตากู เอออุบาตา หีแต่ไม่ภาพนี้มันไม่น่ามองเอาซะเลย เออเออ นายมากับฉันแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่า เออ ได้สิ เออ เธอมีอะไรงั้นเหรอ ทำไมถึงมาแอบคุยกันตรงนี้สองต่อสองด้วยล่ะ เออ ความจริงแล้วนะ เออ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเพิ่งถูกงูกัดนะ เออ โดนกัดตรงไหนล่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยดูดพิษออกให้เอง พิษของงูน่าจะทำ damage เรื่อยๆนะ อีกไม่นานก็เธอน่าจะตายแล้วละ ตรงนี้ ตรงนั้นมันดีงั้นเหรอ มันไม่ค่อยดีเลยนะ เฮ้ย ฉันน่ะเป็นผู้หญิงนะ ไม่เห็นจะรู้สึกดีตรงไหนเลย อีกอย่างมันเองก็เป็นแค่เกมเฉยๆ มันจะเป็นยังไงไปได้ยะ หรือว่านายกลัว โห ไม่มีคำไหนในพจนานุกรมของฉันมีคำว่ากลัวหรอกนะ เริ่มกันหรือยัง เออเออ เอ๊ะอี รู้สึกแปลกจัง ทั้งๆที่มันอยู่ในเกมแท้ๆ ทำไมมันเหมือนจริงขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะ ไอ้ฮิฮิฮิ รางวัลบ้าบออะไรของนาย ห้ามเล่าเรื่องนี้ให้ภายนอกเด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นฉันได้ขายขี้หน้าแย่เลย เออ พิษถูกดูดออกจนหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะครับพี่หลู ถ้าวันหลังพี่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ผมจะเป็นคนเสนอช่วยพี่เอง เออ ถ้างั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ความจริงเลยนะ ฉันเพิ่งโดนกัดเหมือนกันนะ เออ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวผมจะดูดให้เกลี้ยงเอง แบบนั้นผมจะดูดไม่ให้เหลือสักหยดเดียวเลยละ เออ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ระวังหลังนะ มีคนตุยตูดฉัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า พวกนายจัดการการรักษากันเสร็จหรือยัง พวกเราจะเดินทางกันต่อ เดี๋ยวนะ นี่พวกนายกำลัง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณอย่ามองแบบนั้นสิ พวกเราไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่ากันหน่อยนะ พวกเธอฟังที่ฉันอธิบายก่อน ฉันกำลังดูดพิษอยู่ต่างหาก กรุณาอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ บุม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 เวลาคงเหลือ สี่สิบเก้า นาที สิบสาม วินาที ในเมื่อดันเจียนมีชื่อว่าป่าซอมบี้ เราเดินมาตั้งครึ่งวันแล้วนะ ทำไมยังไม่เจอซอมบี้สักตัวเลยล่ะ โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ คนสวย ถ้ามีซอมบี้โผล่ออกมา จริงๆแล้วแล้วก็ฉันคนนี้จะปกป้องเธอเองอ่ะฉันไม่อยากถูกคนกินขี้ปกป้องหรอกนะ เฮ้ย ฉันไม่ได้กินของแบบนั้นสักหน่อย บุ๋ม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 เหมือนปลาทองอ่ะบุ๋ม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 แฮ่เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ซอมบี้บึงหนอง เลเวลหนึ่งคำอธิบาย ซอมบี้ที่ซุกซ่อนอยู่ในบึงหนองน้ำ ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถที่ไม่สูง แต่มักจะลอบโจมตีมนุษย์ โอ้ยโอ้ยนี่มันเจ็บนะ หัวของฉันมันกัดจนถึงกระดูกแล้วนี่อ้าก้มหัวเอาไว้นิดหน่อยนะเชี่ยวเชื่อเฮ้ย วิชาดาบของนายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะเฉียวหัวของฉันไปนิดเดียว ในชีวิตจริงนี่ นายคงเป็นช่างตัดผมสินะ เออเออความจริงแล้วน่ะ ฉันมือลั่นไปโดนนิดหน่อยนะ เอ้ย นี่มันเรียกว่านิดหน่อยงั้นเหรอ เลือดพุ่งออกเป็นน้ำพุเลยเนี่ย เอ้ย นี่ล้อกันเล่นใช่หรือเปล่า ทุกคนดูตรงนั้นสิ ที่นี่มีแต่ซอมบี้บึงหนองเต็มไปหมด
โอเคล่ะทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้นะก็ได้จบกันไปแล้วล่ะผมขอพูดอะไรสักหน่อยนะครับพรุ่งนี้ผมเองก็จะเปิดเรียนแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะเรียนเป็นยังไงนะบางทีอาจจะเรียนสลับวันก็ได้นะก็ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะถ้าผมเอ่อลงคลิปได้เมื่อไหร่ก็จะทำให้นะแต่ว่าตอนนี้งานเยอะมากเลยช่วงนี้ก็เอ่อลงบ้างไม่ลงบ้างนะประมาณประมาณสองวันลงทีนะก็ขออภัยด้วยนะเออเมื่อก่อนอาจจะวันหนึ่งลงทีวันหนึ่งลงทีแต่ก็ไม่ไหวแล้วนะขอสองวันทีได้หรือเปล่าถ้าถ้าทุกคนได้ก็เออขอขอบคุณมากเลยนะไม่รู้ว่าทุกคนจะเออดูหรือเปล่าเนี่ยเออไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูถึงตอนนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเออแต่ก็พูดพูดกันไปก่อนนะถ้าใครที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าสำหรับในตอนนี้ก็บ๊ายบายละ